ชีวิตวิถีใหม่ วิถีไหนก็มีสุข สุขภาพดีกับ GE New Normal
สุขภาพดีกับ GE New Normal นะคะในช่วงเวลาของ 101.75 วาไรตี้ค่ะรายการสาระดีๆยามบ่ายนะคะอนุมาชัยเศรษฐ์ค่ะยังคงอยู่กับคุณผู้ฟังนะคะพร้อมกับน้องๆนักศึกษาซึ่งเป็นกลุ่มสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะซึ่งเราจะมาพูดคุยกันนะคะถึง เรื่อง สาระน่ารู้นะเกี่ยวกับสุขภาพนะคะส่วนเรื่องที่น้องๆนำมาพูดนะคะเป็นเรื่องของการดูแลสุขภาพอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะเพราะว่าวันนี้จะคุยกันถึงเรื่องของสุรานะคะจริงๆแล้วมันเป็นตัวทำลายสุขภาพมากกว่านะคะแต่น้องๆเขาก็จะมาบอกว่าเอ๊ะพิษภัยของสุราเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะเผื่อใครที่เป็นคอสุรานะคะจะได้ แบบตระหนกนะ <laughs> แล้วก็ให้ความสำคัญนะก่อนที่เราจะไปคุยกับน้องๆนะคะกลุ่มสุดท้ายของวันนี้ค่ะให้น้องเขาแนะนำตัวก่อนนะคะเชิญค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อนายนวพลกุมารบุตร ชื่อเล่นชื่อเตชินครับ
สวัสดีครับ ผมนายอัศวินพรสมานพันธ์ชื่อเล่นชื่ออาหลงครับ พวกเราเป็นนักศึกษาชั้นปีที่1สาขาการจัดการและการเป็นผู้ประกอบการ คณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยพายัพครับ
ค่ะวันนี้เราก็จะคุยกันถึงเรื่องของแอลกอฮอล์นะคะหรือเรียกง่ายๆว่าสุราหรือว่าเหล้านั่นเองนะคะน้องๆเขาจะเริ่มมาตั้งคำถามก่อนนะคะว่าแอลกอฮอล์น่ะดื่มแล้วได้ประโยชน์จริงหรือเปล่าใช่ไหมคะเชิญเลยค่ะ
ครับ มีงานวิจัยที่น่าสนใจจากประเทศฝรั่งเศส การวิจัยนี้ศึกษาโดยกลุ่มคนที่ดื่มไวน์เป็นประจำนะครับ แต่กลับพบว่ามีปัญหาโรคหัวใจน้อย แม้ว่าจะกินอาหารไขมันสูงกันเป็นประจำ ซึ่งตอนแรกทุกคนคิดว่า สารแอนตี้ออกซิแดนต์ในไวน์แดงนั้นเป็นตัวช่วย แต่ตอนนี้นักวิจัยกลับเชื่อว่าสิ่งที่ป้องกันโรคในหัวใจที่แท้จริงคือแอลกอฮอล์ในไวน์ นั่นหมายความว่า ไม่ว่าจะเป็นเบียร์หรือไวน์หรือวิสกี้ก็อาจจะให้ประโยชน์ต่อหัวใจได้เช่นกันหากดื่มในปริมาณที่พอเหมาะพอควรนะครับ
ค่ะเราก็มา ดูกันต่อนะคะว่าอย่างเมื่อกี้ที่น้อง นวพลเขาบอกมานะคะว่าเอ๊ะเรามีความเชื่อว่าบางทีดื่มไวน์แล้วเนี่ยมีประโยชน์ต่อสุขภาพมันมีประโยชน์จริงหรือเปล่านะคะมีประโยชน์จริงไหมนะคะมีผลอะไรกับร่างกายบ้างค่ะ
หนึ่งเลยนะครับแอลกอฮอล์กับหัวใจแอลกอฮอล์สามารถช่วยเพิ่มระดับ HDL ได้ซึ่งเป็นไขมันที่ดีและลดการแข็งตัวของเกล็ดเลือดรวมถึงการดื้อต่ออินซูลินซึ่งมีผลในการป้องกันโรคหัวใจ ในกลุ่มผู้คนที่มีความเสี่ยงเช่น ผู้ป่วยเบาหวาน หรือผู้คนที่มีความดันโลหิตสูงแต่ถ้าดื่มมากเกินไปอาจจะทำให้อ้วนเพิ่มความเสี่ยงของโรคความดันโลหิตสูง หลอดเลือดสมองตีบหรือแตกและหัวใจล้มเหลวได้
ค่ะอันนี้ก็คือแอลกอฮอล์กับหัวใจนะคะ ทีนี้นอกจากแอลกอฮอล์จะมีผลกับหัวใจนะคะ คือทุกสิ่งทุกอย่างนะคะคุณผู้ฟังค่ะอย่างที่ดิฉันเคยคุยบ่อยๆก็คือบางทีมันก็เหมือนกับเหรียญสองด้านนะที่ว่ามีทั้งข้อดีและก็ข้อเสียน้องเขาก็บอกไปแล้วนะคะว่าถ้าในปริมาณที่พอเหมาะพอสมนะไม่ใช่แบบว่าโอ้ยหัวราน้ำเลยนะมันก็พอมีประโยชน์บ้างนะคะอย่างเช่นแอลกอฮอล์กับหัวใจเนี่ยค่ะแอลกอฮอล์ก็ช่วยเพิ่มระดับ HDL นะคะซึ่งเป็นไขมันดีนะลดการแข็งตัวของเกล็ดเลือดนะคะ รวมถึงการดื้อต่ออินซูลินนะป้องกันโรคหัวใจในกลุ่มความเสี่ยงต่างๆเบาหวานความดันสูงแต่นะคะถ้าดื่มมากเกินไปก็อาจจะทำให้อ้วนแล้วก็เพิ่มความเสี่ยงโรคความดันสูงนั่นเองหลอดเลือดสมองตีบแตกด้วยนะคะทีนี้แอลกอฮอล์ก็มีผลกับสมองเหมือนกันมีผลยังไงเอ่ย
ใช่ครับ
<laughs> ดื่มแล้วเมาจำอะไรไม่ได้เลยหรือเปล่า ใช่เลยค่ะ
นะครับ แอลกอฮอล์และสมองนะครับการดื่มแอลกอฮอล์ในระดับที่พอควร อาจจะช่วยลดความเสี่ยงต่อโรคอัลไซเมอร์และโรคความจำเสื่อมจากงานวิจัยที่เปรียบเทียบระหว่างผู้ที่ไม่ดื่มเลยกับผู้ที่ดื่มในปริมาณน้อยพบว่า ผู้ที่ดื่มมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคความจำเสื่อมน้อยกว่าแต่การดื่มมากเกินไปกลับเร่งให้สมองเสื่อมเร็วขึ้น เพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคสโตรกนะครับ และร่างกายอาจจะขาดวิตามินที่สำคัญอย่าง B1 ได้ครับ
อ๋อคือถ้าดื่มน้อยๆเนี่ยมันก็พอช่วยนะคะลดความเสี่ยงสมองเสื่อมแต่ถ้าดื่มมากเกินไปเนี่ยเสื่อมไปเลย <laughs> สมองเสื่อมไปเลยนะคะแล้วนอกจากจะมีผลกับหัวใจกับสมองนะคะแอลกอฮอล์ก็ยังเกี่ยวกับเบาหวานอีกเหมือนกันนะคะเกี่ยวยังไงเอ่ย
นะครับการดื่มแอลกอฮอล์ในระดับปานกลาง จะช่วยลดความเสี่ยงของโรคเบาหวานได้แต่ถ้าดื่มมากเกินไปจะทำให้อ้วนครับ ซึ่งเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดโรคเบาหวานความดันโลหิตสูงและโรคหัวใจได้ครับ
ค่ะ ที่จริงเห็นไหมมันมีเหมือนข้อดีและข้อเสียจริงๆนะคือนิดนิดหน่อยหน่อยๆน่ะจะช่วยนะคะลดความเสี่ยงเบาหวานแต่ถ้าเกิดว่ามากเกินไปปุ๊บนะคะกลายเป็นแบบผลร้ายทันทีนะคะมีแอลกอฮอล์กับเบาหวานแล้วแอลกอฮอล์ก็ยังไปเอี่ยวกับมะเร็งเหมือนกันนะคะไปเอี่ยวกับมะเร็งยังไงคะ
นี่นะครับไวน์แดงและเบียร์ดำมีสารโพลีฟีนอลนะครับที่จะเป็น antioxidant ช่วยป้องกันโรคมะเร็งได้แต่นั่นไม่ใช่ข้อสรุปที่ควรดื่มมากเกินไปเพราะการดื่มมากเกินไปจะเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งหลายชนิด เช่นมะเร็งในช่องปากหลอดอาหารกระเพาะตับและเต้านมครับ
ค่ะเห็นไหมคะอันนี้ก็เหมือนกันนะกับมะเร็งนะคะดื่มน้อยๆก็พอช่วยได้นะคะแต่ถ้าดื่มมากเกินไปเนี่ยก็จะตามมานะคะมะเร็งก็จะตามมาทั้งมะเร็งในช่องปากหลอดอาหารกระเพาะตับแล้วก็มะเร็งเต้านมด้วยนะคะ มะเร็งแล้วมีอะไรกระดูกเองเหมือนกันนะแอลกอฮอล์กับกระดูกก็เกี่ยวกันนะคะเกี่ยวกันยังไงคะ
นะครับเกี่ยวกับแอลกอฮอล์บางชนิดนะครับเช่นเบียร์มีสารซิลิคอนสูง ซึ่งช่วยในการสะสมแคลเซียมในกระดูกแต่ถ้าดื่มมากเกินไปกลับเป็นการกวนการสร้างของกระดูกครับและอาจจะเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดโรคกระดูกพรุนได้ครับ
คือถ้าดื่มนิดๆหน่อยๆนะก็จะช่วยสะสมแคลเซียมนะคะแต่ถ้าเกิดว่าดื่มมากก็จะกลายเป็นเพิ่มความเสี่ยงโรคกระดูกพรุนแล้วทีนี้แอลกอฮอล์กับความอ้วนก็เหมือนกันนะคะ ค่ะ
นี่นะครับแคลอรี่จากแอลกอฮอล์มักสะสมที่พุงมากกว่าที่อื่นแต่การดื่มในปริมาณน้อยอาจจะช่วยลดความเสี่ยงของพุงพุ้ยได้ อย่างไรก็ตามหากดื่มมากเกินไปจะทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นและเสี่ยงโรคอ้วน และสุดท้ายนี้นะครับการดื่มแอลกอฮอล์อย่างพอเหมาะสามารถ เป็นประโยชน์ต่อร่างกายได้ครับแต่ไม่ได้หมายความว่าเราควรดื่มเพื่อสุขภาพ หลายกลุ่มคนนะครับที่ควรหลีกเลี่ยงในการดื่มเช่น หญิงตั้งครรภ์หรือผู้มีปัญหาทางสุขภาพอย่าง ควรปรึกษาแพทย์ก่อนดื่มครับ
ค่ะนะคะอย่างที่น้องเขาบอกไปนะคะฟังตอนแรกก็เหมือนกับว่าเฮ้ยก็มีประโยชน์นะไม่ใช่ว่าไม่มีประโยชน์ซะเลยทีเดียวแต่พอฟังมากๆเข้าเอ๊ะมันก็มีโทษนะคะแล้วรู้สึกว่าโทษจะมากกว่าประโยชน์ด้วยซ้ำไปดังนั้นเนี่ยค่ะคนที่ดื่มไม่ได้นะคะก็อย่าฝืนดื่มนะคะ ถ้ามีปัญหาเรื่องของสุขภาพเนี่ย แล้วอยากจะลองใช้แอลกอฮอล์บำบัดดูนะคะก็ควรจะปรึกษาแพทย์แต่ที่ฉันก็เคยได้ยินมาเหมือนกันนะคะเรื่องของการแบบจิบไวน์นะคะอย่างวันละแก้วเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการดูแลสุขภาพแต่จำไว้ว่าวันละแก้วเท่านั้นนะคะไม่ใช่วันละขวดนะ <laughs> ต่อไปค่ะเราจะมาคุยกันถึงเรื่องของแอลกอฮอล์เป็นพิษนะคะซึ่งก็ต้องระมัดระวังให้ดีห้ามเพลิดเพลินเจริญใจพอได้ดื่มแล้วแบบว่าติดลมเนี่ยนะ <laughs> เพราะอาจจะส่งผลเสียกับสุขภาพได้ค่ะเชิญน้องอัศวินเลยค่ะ
สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมอยากจะมาเตือนเพื่อนๆ เกี่ยวกับสิ่งที่หลายคนอาจมองข้าม เวลาที่เราไปสนุกสนานกับงานปาร์ตี้นะครับ โดยเฉพาะช่วงเทศกาลต่างๆ ที่มักจะมีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นตัวช่วยเพิ่มบรรยากาศให้คึกคื้น แต่รู้ไหมครับ ว่าข้างในแก้วเครื่องดื่มเหล่านี้ ก็มีอันตรายซ่อนอยู่ที่เราอาจไม่คาดคิดมาก่อน เรากำลังพูดถึงภาวะแอลกอฮอล์เป็นพิษนะครับ นี่คือภาวะที่เกิดจากการดื่มแอลกอฮอล์ในปริมาณมาก ในระยะเวลาสั้น จนตับของเราไม่สามารถขับออกจากเลือดได้ทัน ทำให้ร่างกายเกิดความผิดปกติ และอาจถึงขั้นเสียชีวิตได้ สาเหตุที่ทำให้เกิดภาวะนี้มีหลายปัจจัยครับ เช่น ปริมาณการดื่ม ความเข้มข้นของเครื่องดื่ม และที่สำคัญครับ เพศหญิงจะมีปฏิกิริยาต่อแอลกอฮอล์ไว กว่าเพศชายอีกด้วย อาการที่เราควรสังเกตเพื่อป้องกันภาวะแอลกอฮอล์เป็นพิษได้แก่ อาการสับสน พูดไม่ชัด ตัวเย็นจัด ผิวซีด หรือกลายเป็นสีม่วง จนถึงขั้นหมดสติหรือหัวใจวายเฉียบพลัน หากเห็นอาการเหล่านี้ควรรีบปฐมพยาบาลและแจ้งหน่วยกู้ชีพทันทีครับ วันนี้จะมาบอกวิธีปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับ 1. ครับ โทรแจ้งหน่วยกู้ชีพที่เบอร์ 1669 หรือโทรแจ้งตำรวจ 191 ครับ 2. ปลุกผู้ป่วยให้ตื่น และพยุงให้อยู่ในท่านั่ง 3. ให้ผู้ป่วยดื่มน้ำเปล่า หากยังสามารถดื่มได้นะครับ 4. ถ้าผู้ป่วยหมดสติ ให้จับนอนตะแคงและคอยตรวจสอบว่าผู้ป่วยยังหายใจอยู่หรือไม่ 5. ถ้าหยุดหายใจนะครับ ให้ทำการช่วยหายใจหรือ CPR ทันทีครับ 6. ทำให้ร่างกายของผู้ป่วยอบอุ่น และคอยสังเกตอาการจนกว่ารถพยาบาลจะมาถึง จำไว้นะครับ การดื่มแอลกอฮอล์ปริมาณมากในระยะเวลาสั้นๆ อาจทำให้เกิดภาวะแอลกอฮอล์เป็นพิษ ซึ่งมีอันตรายถึงชีวิตได้ ดังนั้นเราควรระมัดระวังและดื่มอย่างมีสติ แม้ว่าแอลกอฮอล์จะช่วยเพิ่มความสนุกสนานในงานปาร์ตี้ครับ แต่มันก็มีข้อเสียที่ร้ายแรงมากเช่นกันนะครับ การดื่มอย่างพอประมาณไม่หักโหมเกินไป เป็นสิ่งที่เราควรคำนึงถึงครับ
ค่ะนี่ก็เป็น เรื่องราวที่น้องเขานำมาฝากเรานะคะในช่วงต้นของ กลุ่มที่คุยกันถึงเรื่องของแอลกอฮอล์นะคะหรือว่าสุรานั่นเองค่ะมีทั้งโทษแล้วก็มีทั้งประโยชน์นะคะแต่ประโยชน์รู้สึกว่าจะน้อย และก็เบาบางเหลือเกินนะคะโทษจะมีค่อนข้างจะเยอะกว่านะคะในเรื่องของแอลกอฮอล์ที่มีต่อสุขภาพร่างกายของคนเรารวมถึงสิ่งที่ยังพูดไม่ถึงก็คือการ ดื่มแล้วขับนะคะอาจจะส่งผลต่อ อุบัติเหตุนะคะที่เกิดขึ้นก็เป็นได้ค่ะกลุ่มนี้ค่ะคุยถึงเรื่องของ การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะว่าได้ประโยชน์จริงหรือเปล่านะคะจริงๆมันก็มีอยู่บ้างนะคะมีนิดนึง ในส่วนของประโยชน์ของแอลกอฮอล์นะแต่ว่าโทษรู้สึกว่าจะมีค่อนข้างจะเยอะกว่านะคะสำหรับในช่วงนี้จะคุยกันต่อนะคะถึงเรื่องของอาการและก็ภาวะจากการเลิกดื่มสุรานะคะรวมไปถึง เรื่องของพิษภัยจากสุราอย่างเช่นพวกสุราเถื่อนนะคะที่ ช่วงนี้นี่เจอกันค่อนข้างจะเยอะมากเลยนะคะก่อนที่เราจะฟังน้องๆในกลุ่มนี้คุยกันเรื่องของ สุรานะคะหรือว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะเราให้น้องที่เหลืออีก2ท่านนะคะได้แนะนำตัวก่อนนะคะเชิญเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับผมชื่อนายภูสิทธิ์อำคาฤทธิ์นะครับชื่อเล่นชื่อต้องครับ
สวัสดีครับ นายธนกร นวพันธ์ จากสาขาการจัดการและการเป็นผู้ประกอบการฮะคณะบริหารธุรกิจครับ
ค่ะน้องต้องแล้วก็น้องอ้ำนะคะน้องต้องใช่ไหม <laughs> จะคุยเรื่องของอาการและก็ภาวะจากการเลิกดื่มสุราใช่ไหมคะอันนี้อาจจะเป็นประโยชน์มากๆเลยสำหรับคุณผู้ฟังที่อาจจะมีคนใกล้ตัวนะคะเป็นคอสุราว่าถ้าอยากจะเลิกดื่มสุราเนี่ยต้องทำยังไงบ้างนะคะรวมไปถึงอาการที่
ครับ
เกิดจากการเลิกดื่มสุรามีอะไรนะคะเชิญเลยค่ะ
ครับอาการที่เกิดขึ้นหลังจากการหยุดดื่มสุรานะครับหรือที่เรียกกันว่าภาวะถอนสุรานะครับอาการนี้จะแบ่งเป็น4ระดับตามความรุนแรงครับ1. ระดับเบาครับมักเกิดขึ้นหลังจากหยุดดื่มเพียงไม่กี่ชั่วโมงครับอาการหลักๆคือตัวสั่นหงุดหงิดคลื่นไส้แล้วก็บางคนอาจจะมีประสาทหลอนเล็กน้อยครับ และจะหายภายใน 5-7 วันครับ 2. อาการชักครับมักเกิดขึ้นในช่วง 7-48 ชั่วโมงหลังจากหยุดดื่มครับ อาการชักจะเป็นแบบชั่วคราวนะครับแต่ต้องระวังเพราะอาจนำไปสู่ ภาวะที่รุนแรงได้ครับ 3. อาการหลอนครับ จะเริ่มภายใน 48 ชั่วโมงนะครับหลังจากหยุดดื่มโดยผู้ป่วยอาจได้ยินเสียงที่แบบไม่มีอยู่จริงครับ มักเกิดเพียงชั่วคราวครับแต่อาจมีอาการหลอนยาวนานในบางกรณีครับ 4. ภาวะเพ้อคลั่งครับเป็นภาวะที่รุนแรงที่สุดมักเกิดหลังจากหยุดดื่มสุราได้ 2-3 วันครับผู้ป่วยจะมีอาการเพ้อสับสนหวาดกลัวแล้วก็เห็นภาพหลอนครับ อาการจะรุนแรงมากๆครับในช่วงแรกๆแต่จะค่อยๆทุเลาลงใน3วันครับ ความรุนแรงของอาการเหล่านี้ต่างกันไปในแต่ละบุคคลครับแต่การหยุดดื่มสุราอย่างกระทันหันอาจจะส่งผลร้ายแรงครับหากมีอาการเหล่านี้ควรปรึกษาแพทย์ทันทีครับ
ค่ะเราอาจจะเคยได้ยินบ่อยๆนะคะที่เขาเรียกว่าลงแดง เหล้านะคะหรือว่าลงแดงสุราก็คือภาวะของการถอนสุราหรือว่าหยุดดื่มแบบเฉียบพลันเนี่ยค่ะคือร่างกายมันเคยกินทุกวันกินทุกวันกินทุกวันพอมันไม่ได้กินมาแบบนานๆพอมันไม่ได้กินมาร่างกายมันก็เริ่มแบบว่าปรับตัวไม่ได้แล้วก็อาจจะส่งผลกระทบต่อร่างกายค่อนข้างจะเยอะมากอย่างที่น้องได้บอกไปนะคะทีนี้ในช่วงนี้นะคะมันจะมีเรื่องราวที่เราได้ยินกันบ่อยๆเรื่องของสุราเถื่อนนะคะหรือว่าเหล้าเถื่อนนะคะที่อาจจะส่ง ผลกระทบอย่างมากเลยนะคะสำหรับกลุ่มผู้ที่แบบว่า ขอให้เป็นสุราเถอะอะไรก็กินกินไปก่อนเนี่ยนะคะจะมีผลร้ายยังไงคะเชิญเลยค่ะ
ก็สุราเถื่อนนะครับส่วนใหญ่จะเกิดจากการที่ผู้ผลิตต้มและกลั่นเองครับโดยไม่มีมาตรฐานพบบ่อยในยาดองเหล้าหรือว่าสุราปลอมครับหรือเหล้าเถื่อนที่ต้มกลั่นเองซึ่งอาจนำสารแปลกปลอมมาผสมเพื่ออ้างสรรพคุณด้านการชูกำลังครับหากมีการผสมแอลกอฮอล์ชนิดที่เป็นพิษจะเรียกว่าเมทานอลครับเป็นแอลกอฮอล์ชนิดหนึ่งไม่มีสีเป็นสารพิษที่ใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมครับไม่ควรนำมาบริโภคครับพิษจากเมทานอลหรือว่าสุราเถื่อนเนี่ย สามารถเข้าสู่ร่างกายได้ผ่านการหายใจครับแล้วก็การรับประทานหรือว่าการสัมผัสทางผิวหนังครับซึ่งเป็นพิษต่อร่างกายและก่อให้เกิดภาวะ methanol intoxication ครับ ภาวะพิษจากเมทานอลนะครับผู้ป่วยจะเริ่มมีอาการได้ตั้งแต่1ชั่วโมงครับถึง3วันเมื่อได้รับเมทานอลเข้าสู่ร่างกายโดยมีอาการแสดงดังนี้ครับ เบื้องต้นจะมีอาการระคายเคืองทางเดินอาหารครับคลื่นไส้อาเจียนแล้วก็ปวดท้องครับแล้วก็ มีอาการตาพร่ามัวด้วยครับสูญเสียการมองเห็นครับแล้วก็ปวดหัววิงเวียนศีรษะอ่อนเพลียแล้วก็สับสนมึนงงนะครับ แล้วก็หากร่างกายได้รับในปริมาณมากครับจะส่งผลในภาวะเลือดเป็นกรดครับเกิดอาการชักเกร็งตัวหมดสติหรือว่าเสียชีวิตได้ครับหากพบว่ามีอาการดังกล่าวนะครับควรจะพบแพทย์ทันทีครับ
ค่ะ นี่ก็เป็นพิษนะคะจากเมทานอลนะคะที่ มักจะนำมาเป็นส่วนประกอบของเหล้าเถื่อนหรือว่าสุราเถื่อนนะคะถ้าในเมืองเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเจอเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเป็นรอบนอกนะคะอาจจะมีในส่วนของสุราเถื่อนเนี่ย แพร่หลายค่อนข้างจะเยอะเลยต่อไปเราจะคุยกันต่อนะคะ ในเรื่องของผลกระทบนะคะแล้วก็การดื่มแอลกอฮอล์อย่างปลอดภัยค่ะเชิญค่ะน้องธนกร
โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงผลกระทบของแอลกอฮอล์ที่มีผลต่อร่างกาย และแนวทางการดื่มแอลกอฮอล์อย่างปลอดภัยครับ ระดับแอลกอฮอล์ในเลือดมีผลโดยตรงต่อการทำงานของร่างกายฮะ เช่น 20-49 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ คุณอาจจะรู้สึกปลอดภัย ผ่อนคลาย อารมณ์ดี แต่การตัดสินใจอาจจะช้าลงฮะ 50-99 ครับ อาจจะเสียการทรงตัวควบคุมตัวเองได้น้อยลง และการตอบสนองช้าลงฮะ 100-199 ครับ อาจจะเริ่มเดินเซแล้วฮะกล้ามเนื้อทำงานไม่สัมพันธ์กันครับ แต่ถ้า 200-299 คุณอาจจะรู้สึกคลื่นไส้อาเจียน การรับรู้ลดลงอาจจำภาพเหตุการณ์ไม่ได้ฮะ 300-399 ครับ อาจเกิดอาการหมดสติฮะ ชีพจรลดลง อุณหภูมิร่างกายลดลง แต่ถ้ามากกว่า 400 มิลลิกรัม โอกาสหยุดหายใจและเสียชีวิตมีสูงครับ นอกจากนี้การดื่มแอลกอฮอล์ยังมีผลต่อร่างกาย เช่น หัวใจทำให้กล้ามเนื้อหัวใจทำงานผิดปกติ และเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดใจวายฮะ ตับทำให้ตับแข็ง และทำงานได้ไม่เต็มที่ เช่น อาการตัวเหลือง อาเจียนเป็นเลือด แล้วก็หน้าครับ ผิวหน้าอาจจะเกิดอาการแดง ร่างกายสูญเสียความร้อนฮะ สมอง แอลกอฮอล์ลดการทำงานของสมอง ทำให้ความจำเสื่อม การตัดสินใจไม่ดี เสียการทรงตัวฮะ กระเพาะอาหารอาจอักเสบได้ครับ และเกิดเลือดในกระเพาะอาหารฮะ ระบบสืบพันธุ์ในเพศชายอาจเสื่อมสมรรถภาพทางเพศค่ะ ในเพศหญิงมีผลต่อทารกในครรภ์นะครับ แล้วก็มีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งเช่นมะเร็งตับ มะเร็งช่องปาก มะเร็งหลอดอาหาร และมะเร็งเต้านมฮะ เพื่อการดื่มแอลกอฮอล์อย่างปลอดภัยควรทำตามคำแนะนำเหล่านี้ฮะ เช่น กินอาหาร รองท้องก่อนดื่มครับ หลีกเลี่ยงการดื่มติดต่อกันเป็นเวลานาน หลีกเลี่ยงการดื่มแก้วต่อแก้วฮะ หมดแก้วหมดแก้วเลยครับ เมื่อเริ่มมึนหัวให้ลดปริมาณการดื่มลงฮะ หรือหยุดดื่มทันที แล้วก็ อย่าดื่มมากจนเกินไปครับ แอลกอฮอล์อาจทำให้มีความสุขในระยะเวลาสั้นๆ ปลอบใจที่เหงาเป็นบางคราว แต่ถ้าดื่มเกินขนาดก็อาจทำให้เกิดผลเสียต่อร่างกายฮะ เกิดอุบัติเหตุได้ฮะ
ค่ะคราวนี้แหละคนอยู่จะเหงาตลอดไปเลยนะคะ
จริงครับ
ค่ะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับน้องๆที่ได้มาพูดคุยถึงเรื่องของแอลกอฮอล์นะคะอย่างที่ดิฉันบอกไปเมื่อตอนช่วงต้นนะคะว่ามันอาจจะมีประโยชน์บ้างแหละนิดๆหน่อยๆทำให้หัวใจสูบฉีดนะเต้นแรงแต่ถ้าหากว่ามากจนเกินไปนะคะก็อาจจะส่งผลร้ายต่อสุขภาพร่างกายทั้งในระยะสั้นแล้วก็ระยะยาวนะคะและที่สำคัญก็คือเรื่องของการ ดื่มสุราแล้วก็ไป ใช้ ยานพาหนะนะคะไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถยนต์เนี่ยก่อให้เกิดอุบัติเหตุ 80-90% เลยทีเดียวแล้วก็ ส่งผลกระทบกับครอบครัวกับสังคมมากมายดังนั้นเนี่ยค่ะดื่มได้นะคะแต่ก็ต้องมีขอบเขตแล้วก็มีสตินะคะถ้าไม่ไหวก็อย่าฝืนนะคะถ้าเบาได้ก็เบาลดได้ก็ลดเลิกได้ก็เลิกค่ะด้วยความปรารถนาดีนะคะจากรายการ 101.75 Variety และสุขภาพดีกับ GE New Normal ค่ะคุณผู้ฟังที่ติดตามรับฟังรายการอยู่ถ้าสนใจในหัวข้อไหนสามารถรับฟังย้อนหลังได้นะคะทางFacebook PayapRadio นะคะ PayapRadio ค่ะหรือว่า YouTube นะคะ PayapRadio เช่นกันค่ะรับฟังย้อนหลังได้ค้นหาง่ายๆนะคะสาระหลายๆเรื่องเลยเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังที่เราอยากจะให้คุณผู้ฟังนะนำไปใช้เป็นประโยชน์ในชีวิตประจำวันด้วยนะคะขอบคุณคุณผู้ฟังที่ติดตามรับฟังแล้วก็ขอบคุณน้องๆที่มาร่วมพูดคุยกันในรายการนะคะ
ชีวิตวิถีใหม่ วิถีไหนก็มีสุข สุขภาพดีกับ GE New Normal.